สวัสดีครับวันนี้สมบัติอีสาน channel ของเรานะครับวันนี้เรามาหาหญ้าให้ควายกันนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับเรามาหาหญ้าให้ควายนะครับตอนนี้ ท้องทุ่งนา หว่านข้าวกันเกือบหมดแล้วนะครับเพราะควายเราหลายตัวมันเอาออกไปหากินไม่ได้ตามเช่นเคยนะครับมันเอาออกไปหากินไม่ได้เราจำเป็นต้องหา หญ้ามาให้เขากินนะครับเพราะว่าเราไม่มีพื้นที่ที่จะปลูกหญ้านะฮะและอีกอย่างหนึ่ง เราไม่อยากขายให้มันออกไปนะครับเราจึงมาหาหญ้าให้มันกินครับ ครับหญ้าที่เห็นอยู่นี่ควายกินหมดนะครับ ได้หนึ่งมัดแล้วนะครับ ได้หนึ่งมัดแล้วใส่สเล้งไปนะครับ นี่ครับ กำลังเกี่ยวอยู่นะครับแม่ใหญ่สารนะฮะแม่ใหญ่สารกำลังเกี่ยวอยู่นะครับกับแม่ใหญ่บัตรนะครับ อ่าตอนนี้แม่ใหญ่บัตร อ่าเกี่ยวอยู่ตามทุ่งนานะครับทุ่งนานะฮะ ทุ่งนาตอนนี้เขายังไม่ได้อ่า ไถ นะฮะ ยังไม่ได้ไถมันก็เลยหญ้าขึ้นนะครับหญ้างามๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าแม่ใหญ่บัตรเกี่ยวหญ้าอะไรนะครับ นี่ครับ หญ้าฮะ มีน้ำนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ หญ้าอะไรนะจ๊ะหญ้าหวายนะครับ หญ้าหวาย หญ้าอย่างนี้วัวก็ชอบกินนะครับ แต่ควายนี่กินหมดเลยนะครับหญ้าอะไรก็กินหมดนะครับ อันนี้เราอาภัพหน่อยนะฮะเพราะว่าไม่มีเครื่องมือ เขาเรียกอะไรที่มีใบพัดนะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์นะฮะ นี่ก็ว่าจะดาวโดรนจากพิจิตร พิจิตรหรืออุตรดิตถ์อ๋ออุตรดิตถ์นะครับ มาตัดหญ้าครับโดรนตัดหญ้ามีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตอนนี้เลยใช้เคียวไปก่อนครับ แบบพื้นบ้านของเรานะครับ เอาเดิมๆไปก่อนนะฮะ งามเนาะ งามงาม นี่ครับ หญ้าอ่า นี่ครับหญ้าหวายครับหญ้าหวาย นี่ครับ ยืนเกี่ยวก็จะปวดหลังหน่อยนะครับถ้านั่งเกี่ยวก็ ปวดขานะครับถ้านอนตัดนี่ไม่ได้นะครับนอนตัดไม่ได้นะฮะ นอนตัดนี่ขี้เกียจนะครับสันหลังยาวเลยนะครับ ครับช่วงนี้เป็นช่วงเช้านะครับเรามาหากันช่วงเช้าครับ ระวังเคียวบาด อันที่เห็นนี่ไม่ใช่เกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวหญ้านะฮะเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าไปให้ควายนะครับ ข้าวเอาไว้เกี่ยวเดือนสิบสองนะครับสิบสองมันยังไม่ได้เกี่ยวเนาะข้าวเนาะอ่า เดือนพฤษภาพฤศจิกานะครับเกี่ยวข้าวกันประมาณนั้นนะฮะ เอาให้พ่อนใหญ่กว่านี้สามมัดก็พอนะครับช่วงเช้านะครับ นะครับใกล้จะพอแล้วนะครับ เราให้ช่วงเช้าก่อนนะครับ อืมเช้าเราก็มาเกี่ยวรอก็ได้ นี่ครับ ไม่ใช่ข้าวนะครับนี่คือหญ้านะครับ ความงามของหญ้า ถ้าข้าวงามได้อย่างนี้นะโอ้โหผมว่า รวย ตัวนี้ข้าวราคาตกครับ นั่งเกี่ยวตามสบายเลยครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะเราไม่ค่อยเห็นคนไทยเกี่ยวข้าวกันแล้วครับนอกจากแปลงที่ อนุรักษ์ แบบบ้านๆเรานะครับใช้เคียวเกี่ยวนะฮะ เดี๋ยวนี้ฟางเฟิงก็อัดกันหมดแล้วนะครับนาใครนามันครับเมื่อก่อนนี้ทิ้งกันเป็นแถวนะฮะ บางก็เผาตอข้าวบ้างอะไรบ้างนะครับเกิดมลพิษนะครับเดี๋ยวนี้มีวัวมีควายขึ้นมานี่ มาช่วยกินหญ้านะฮะ พวกฟางข้าวพวกตอข้าวอะไรก็มันก็มีความหมายขึ้นเยอะนะครับเก็บไปใช้ประโยชน์ได้เยอะนะฮะ เอาลูก กล้องเราซูมได้นะครับ
ทางไปยังไงเจ๊ก็แตนตอด
โอ้ย อ่าได้แล้วครับหนึ่งมัดจะยกไหวหรือเปล่าครับ อ่า พอแล้วครับตายตั้งแต่เช้าแล้วครับ ได้หญ้าขนาดนี้พอครับพอก่อนครับ เอาไหวไหม
มายก
อ่าไหนลองยก โอ้โห บางคนบอกไอ้คนถ่ายมันทำไมไม่ไปยกเดี๋ยวไปยกครับทีหลังครับลองให้ทดลองก่อนครับ
กูที่แบก
ไหวไหม
มาไหว
ไม่ไหว ผมต้องไปยกเองนะครับ ครับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับอย่าลืมกด ติดตามกด ไลค์ แล้ว ก็กดแชร์ถ้าเป็นประโยชน์นะครับถ้าไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่เป็นไรนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ